ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K ทู อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก ที แอล บาย TSUYOI
เอาอย่างนี้ <laughs> คือระดับผู้บริหารทั้งหมดในท้องที่เนี่ย ถ้าจะบอกว่าไม่รู้ ไม่เห็นเนี่ย บอกชาวบ้านทั้งเมืองเขารู้กันเนี่ยคนเป็นนายอำเภอคนเป็นผู้กำกับ คนเป็นปลัดจังหวัดเป็นรองผู้ว่าเป็นผู้ว่าตาบอดตาถูหูหนวก อยู่ได้ไม่รู้หรือครับ ถ้าผมสมมุติว่าผมเป็นผู้รับผิดชอบระดับสูงผมจะย้ายยกจังหวัดเลย และสอบสวนเอาข้อเท็จจริงให้ได้เลยทุกระดับเลยครับ ไอ้ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยชาวบ้านเขาเล่าให้ฟังนานแล้วนะครับที่พักพิงเหมือนกับที่เคยเอาโรฮิงญาเคยเอาอะไรมาซุกซ่อนเป็นค่ายพักแรมแล้วก็มีการกักกันกัน ในเขตสะเดาเขตรัตภูมิเมื่อสิบกว่าปีที่แล้วนะครับลักษณะเดียวกัน
อดีตบิ๊กข้าราชการแฉชาวบ้านยังรู้ผู้ว่าไม่รู้ได้อย่างไรข้าราชการไทยขายชาติ รุกชายแดนชุมพรระนองค้าโรฮิงญา อึ้งเบาะแสปูดกำนันจ่ายให้นายอำเภอเดือนละ หนึ่งหมื่น บาทเปิดทางนำรถแบ็คโฮเข้ารุกยึดพื้นที่ จากกรณีสืบเนื่องค่ะที่มีการออกมาเปิดเผยขบวนการคนไทยขายชาติโดยผู้ตรวจการแผ่นดินได้ร่วมกับกอรมนภาคสี่ทำการซุ่มเงียบสืบสวนขบวนการคนไทยขายชาติมีการเข้าไปบุกรุกค่ะแนวเขตชายแดนชุมพรและระนองและก็มีการตั้งกองกำลังซ่องสุมอาวุธคุ้มครองคนไทยที่มีการรุกป่าเมียนมาทำการปลูกยางพาราปาล์มน้ำมันลักลอบส่งขายในประเทศไทยรวมถึงมีการตั้งค่ายโรฮิงญาก่อนที่จะมีการขนย้ายจนนำมาสู่การหอบหลักฐานค่ะเข้าร้องทุกข์ต่อปปป.และปปช.เอาผิดยกแผงซึ่งต่อมาทางผบ.ทบ.ค่ะก็ได้มีการสั่งให้แม่ทัพภาคที่สี่ทำการสอบสวนเรื่องนี้โดยด่วนเพราะมีการระบุในข้อมูลชัดเจนว่ามีข้าราชการไทยเข้าไปเกี่ยวข้องนับสิบรายมีการเชื่อมโยงทั้งข้าราชการท้องถิ่นตั้งแต่ระดับผู้ใหญ่บ้านกำนันตำรวจทหารและล่าสุดค่ะก็มีเบาะแสลามไปยังระดับนายอำเภอด้วยซึ่งทางด้านนายธนากรโกศลเมธีผู้สื่อข่าวประจำจังหวัดชุมพรได้มีการรายงานหลังจากที่นายอำเภอท่าแซะมีการสั่งให้ปลัดอำเภอรวมกับชุดชรบกำนันผู้ใหญ่บ้านทำการตรวจเข้มที่บ้านช่องหินหมูว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบหก เมษายน สองพั พันห้าร้อยหกสิบแปด นายพิสิทธิ์ฤทธิพิชัยสงคราม นายอำเภอท่าแซะจังหวัดชุมพรได้มีการเปิดเผยว่า กรณีได้ปรากฏข่าวสารที่คณะทำงานร่วมระหว่างผู้ตรวจการแผ่นดินกับกอรมนภาคสี่เข้าดำเนินการตรวจสอบข้อเท็จจริง กรณีมีคนไทยร่วมกับชาวกะเหรี่ยง บุกรุกพื้นที่ป่าของประเทศเมียนมา เพื่อทำการปลูกพืชอาสินทางการเกษตร แล้วลักลอบมีการนำกลับเข้ามาขายในประเทศไทย ทางช่องทางธรรมชาติ ในเขตพื้นที่ตำบลรับร่อ อำเภอท่าแซะโดยคณะทำงานได้มีการนำหลักฐานเข้าแจ้งความกับปปป.และปปช.เพื่อให้ดำเนินคดีกับผู้กระทำความผิดนั้นเบื้องต้นเชื่อว่ามีเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นจริง ส่วนใครจะมีส่วนเกี่ยวข้องในการกระทำผิดนั้น ตนไม่มีความเห็นให้เป็นหน้าที่ของฝ่ายกฎหมาย แต่ในส่วนของความรับผิดชอบในฐานะที่ตนเป็นนายอำเภอ ก็ได้มีการบูรณาการกำลังชุดชรบกำนันผู้ใหญ่บ้านร่วมกับฝ่ายตำรวจและทหาร มีการจัดชุดลาดตระเวนตามช่องทางธรรมชาติทุกเส้นทาง และห้ามมิให้ใช้เส้นทางโดยเด็ดขาด ซึ่งก่อนหน้านี้ตนก็ได้มีนโยบายสั่งการไปยังพื้นที่แนวชายแดนในการกวดขัน จับกุมการกระทำที่ผิดกฎหมายในเขตพื้นที่ภายในราชอาณาจักรไทยโดยตลอด แต่การทำงานยังไม่พบผู้กระทำผิดดังกล่าว มีเพียงการจับกุมยาเสพติดเล็กน้อยเท่านั้น นายอำเภอท่าแซะกล่าวยอมรับว่าบริเวณพื้นที่ดังกล่าวเป็นพื้นที่ที่อยู่ไกลหูไกลตา ซึ่งก็ยากแก่การควบคุมดูแลได้อย่างทั่วถึง ประกอบกับพื้นที่ที่ถูกบุกรุกเป็นเหตุที่เกิดขึ้นในประเทศเพื่อนบ้าน จึงไม่ใช่อำนาจเขตรับผิดชอบ ส่วนกรณีด้านความมั่นคงก็มีหน่วยทหาร ตำรวจตระเวนชายแดน มีฐานที่ตั้งกองกำลังคอยปฏิบัติการสอดส่องอยู่แล้ว อย่างไรก็ตามต่อข้อคำถามที่ว่าล่าสุดได้มีการเผยแพร่คลิปเสียงการสนทนาของบุคคล ฝ่ายหนึ่งแทนตัวเองว่าเป็นกำนัน ส่วนคู่สนทนาถูกระบุว่าเป็นผู้ใหญ่บ้าน โดยสาระของคลิปเสียงดังกล่าวมีการโต้เถียงกันเกี่ยวกับการนำเอารถแบ็คโฮเข้าไปปรับพื้นที่ในพื้นที่เกิดเหตุโดยผู้ที่กล่าวอ้างว่าเป็นกำนัน ระบุว่าตนเองเป็นผู้จัดการเคลียร์เส้นทางการนำรถแบ็คโฮข้ามไปประเทศเพื่อนบ้าน และมีการจ่ายเงินให้กับนายอำเภอเดือนละ หนึ่งหมื่น บาทนั้น เกี่ยวกับเรื่องนี้นายพิสิทธิ์กล่าวว่าตนยังไม่ทราบรายละเอียดและยังไม่ขอให้ข้อมูลอะไร ขอให้เป็นไปตามกระบวนการของกฎหมายซึ่งก็ต้องไปพิสูจน์กันต่อไป แต่อยากจะบอกว่าการพูดจาลักษณะดังกล่าว เป็นการเข้าข่ายหมิ่นประมาทหรือไม่ เกี่ยวกับเรื่องนี้ล่าสุดค่ะ นายสมโภช โชติชูช่วง คณะกรรมาธิการวิสามัญเพื่อพิจารณาและเสนอแนวทางการส่งเสริมกระบวนการสร้างสันติภาพเพื่อแก้ไขปัญหาความขัดแย้งในพื้นที่ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้ สภาผู้แทนราษฎร และก็ยังเป็นอดีตเจ้าหน้าที่รัฐในพื้นที่ภาคใต้หลายจังหวัด และเคยเป็นเจ้าหน้าที่รัฐอยู่ในพื้นที่ใกล้เคียงกับพื้นที่ที่มีปัญหาด้วย เช่นเคยเป็นนายอำเภอพะโต๊ะจังหวัดชุมพร และเคยเป็นปลัดกิ่งอำเภอในจังหวัดระนอง มีการออกมาแฉเพิ่มเติมว่า เรื่องนี้นับว่าเป็นความเน่าเฟะที่ผู้บริหารทั้งจังหวัดอ้างไม่รู้ไม่ได้ แล้วก็ยังสุดอึ้งค่ะ เมื่อมีการเปิดเผยอีกว่าผลประโยชน์นั้นเข้าถึงกันหมด ชาวบ้านต่างก็รู้ รายละเอียดจะเป็นอย่างไร ลองไปฟังกันเลยค่ะ
ผมเคยเป็นนายอำเภอพะโต๊ะนะ แล้วก็เคยเคยเป็นเป็นปลัดอำเภอผู้เป็นหัวหน้าประจำกิ่งในเขตระนองด้วย เพราะทั้งพะโต๊ะนี่มันอยู่ชุมพร อ่ะสุขสำราญนี่มันอยู่ระนองซึ่งอ่ะตรงนั้นเนี่ย มันมีพื้นที่ติดชายแดนแล้วมันเป็นป่าอุดมสมบูรณ์อยู่ทั้งฝั่งเราแล้วก็ฝั่ง พม่าโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยถ้า ถัดลงมาจากฝั่งชุมพรอีกก็มันมีช่องทางมีตอนนั้นมันมันเคยมีปัญหากองกำลังเคยมีการปะทะพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยถ้า ทหารตำรวจปกครองเข้มงวดเอาจริงเอาจังจะไม่มีใครกล้าจะทำผิดกฎหมาย แต่ ไอ้ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยชาวบ้านเขาเล่ามาให้ฟังนานแล้วนะครับแล้วเขาก็ยังยังบอกผมว่าเขาจะเรียกผมนายอำเภอนายอำเภอน่าจำได้เนี่ยพื้นที่ตรงเนี้ย มีการ จัด ทำเป็น ที่พักพิงเหมือนกับที่เคยเอาโรฮิงญาเคยเอาอะไรมาซุกซ่อนเป็นค่ายพักแรมแล้วก็มีการกักกันกัน ในเขตสะเดาเขตรัตภูมิเหมือนเมื่อ สิบกว่าปีที่แล้วนะครับ ลักษณะเดียวกันเพราะ จะทำอยู่สองอย่างคือหนึ่งจับจองที่ในเขตพม่าด้วยเขตเราด้วย เพื่อ ปลูกปาล์มปลูกกาแฟทำสวนยางกับมีขบวนการค้ามนุษย์เอาพวกโรฮิงญาเนี่ยมาพักพิงไว้แล้วก็รอส่งต่อไปประเทศที่สามโดยเฉพาะอย่างยิ่งส่งไปทางมาเลเซียทางสิงคโปร์คือถึงขนาดว่ามีการพูดคุยกันจน มีคนสามารถบันทึกเสียงไว้ได้ระหว่าง ระหว่างกำนันผู้ใหญ่บ้านกับ นายทหาร ถึงเรื่องไอการเคลียร์พื้นที่การ จัดสรรแบ่งปันผลประโยชน์เนี่ยซึ่งมันไม่ควรจะเกิดขึ้นในในแผ่นในแผ่นดินไทยที่เราต้องการสร้างความโปร่งใส เป็นธรรมในการ ทำงานทั้งหมดเนี่ยสิ่งผิดกฎหมายไม่มีการทำเจ้าหน้าที่ของรัฐไม่ให้ความร่วมมือครับมันมันรับผลประโยชน์กัน ทุกระดับเลยครับ แต่ ผมว่า เอาว่า เทียบตีกันเนี่ยผมว่าไม่ไม่แน่ไม่อยากถึง ถ้าถ้าระบบตีแต่ก่อนเนี่ยมันจะถึงระดับสิบในจังหวัดก็เป็นไปได้ เอาอย่างนี้ <laughs> คือระดับผู้บริหารทั้งหมดในท้องที่เนี่ย ถ้าจะบอกว่าไม่รู้ไม่เห็นเนี่ยบอกชาวบ้านทั้งเมืองเขารู้กันเนี่ยคนเป็นนายอำเภอคนเป็นผู้กำกับ คนเป็นปลัดจังหวัดเป็นรองผู้ว่าเป็นผู้ว่าตาบอดตาถูหูหนวก อยู่ได้ไม่รู้หรือครับ แต่มันก็ยังทำกันอยู่ได้ ผมว่ามัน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 ต้องพิจารณาไล่แม้แต่ผู้ว่านายอำเภอผู้บังคับการผู้กำกับ ไล่เช็คบิลกันมาให้หมดครับบอกถ้าคุณบริสุทธิ์จริงๆก็ว่ามาแต่ถ้าคุณไม่บริสุทธิ์เนี่ยคุณก็ต้องรับผิดชอบ ในเหตุที่มันเกิดขึ้น จริงๆเนี่ยถ้า ถ้าผมสมมุติว่าผมเป็นผู้รับผิดชอบระดับสูงผมจะย้ายยกจังหวัดเลย และสอบสวนเอาข้อเท็จจริงให้ได้เลยทุกระดับเลยครับ มันรู้กันรู้กันรู้กันทุกคนครับ รู้กันหมดแล้วนะครับปิดไม่มิดหรอกครับ เพียงแต่ว่าในการ สอบสวนหาข้อเท็จจริงรวมไปจนถึงการสอบสวนวินัยสำหรับข้าราชการหรือการดำเนินคดีอาญาสำหรับผู้กระทำความผิดเนี่ย มันต้องทำให้เป็นจริงเป็นจังเข้มงวดจริงจังเคร่งครัด ไม่ใช่รูปหน้าปาจมูกหรือ ทำไปแล้ว แค่ พอหมดกระแสแล้วก็จบกันเนี่ย มันมันถ้าทำอย่างนี้บ้านเมืองเราเสียหายครับ
คุณอยู่กับดรมาริกานะคะ นี่คือดรมาริกาสกินแคร์และนี่เป็นครีมตัวแม่ของดรมาริกา และใครๆก็ใช้กัน ตัวนี้นะคะจะเป็นครีมที่มีส่วนผสมของ niacinamide ที่จัดการเรื่องฝ้ากระและก็ความหมองคล้ำ และมีวิตามินอ e, ีและมีน้ำแร่ธรรมชาติจากประเทศฝรั่งเศส คือ Earth Marine Water G และก็มีสารสกัดจาก placenta protein จากรกวัว และมีน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น ทั้งหมดนี้นะคะจึงเป็นตัวครีมที่ทำให้ผิวหน้าของคุณนั้นนะคะ หายหมองหายคล้ำ แล้วก็ไม่มีรอยเหี่ยวย่น ต่อต้านอนุมูลอิสระ คือทำให้ลดความแก่นั่นเองนะคะ แล้วก็ลดวัย ถ้าเกิดใครอยากจะรู้ว่ามันเป็นอย่างไร ดูหน้าดรมาริกาไว้นะคะ และตัวนี้แหละค่ะ ที่ทำให้ดรมาริกาหน้าตาดี
โปรโมชั่นพิเศษ ซื้อ สอง กระปุก จากราคาปกติ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ บาท จ่ายเพียง หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ บาท แถมส่งฟรี สนใจสั่งซื้อโทร ศูนย์ เก้า สี่ สอง สาม หก เก้า สี่ เก้า สาม หรือ ไลน์ แอท ช็อปสิ ดอท สโตร์ อย่าลืมใส่แอดด้านหน้านะคะ
หากคุณคือคนไทยคนหนึ่งที่ไม่เห็นด้วยกับการมีคาสิโนถูกกฎหมายในประเทศไทย
กรุณาร่วมกันส่งเสียงผ่านรัฐบาลและรัฐสภาเพื่อแสดงจุดยืนว่าเราไม่เอากาสิโน
ตามเนื้อหาของแคมเปญเราไม่เอาคาสิโนของมูลนิธิรณรงค์หยุดพนัน ตามลิงก์นี้ได้เลยค่ะ